สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ มาเจอกันตอนบ่ายๆนะคะ ทุกท่าน เมื่อเช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนที่อัดคลิปแรกบอกว่าวันเสาร์นะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 5 นะคะ มกราคม 2568 นะคะ ทุกท่านก็ อยู่ประเทศอะไรนะคะ ถึงได้วันเสาร์นะคะ ทุกท่านขออภัยด้วยนะคะ ลืมนะคะ ทุกท่าน ก็วันที่ 5 วันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน วันนี้แอดจะพามาดูเด่นบนนะคะ ตรงๆนะคะของแอดกัปตันนะคะ ทุกท่าน เด่นมาแล้วนะคะแอดกัปตันนะคะ ทุกท่าน ก็เด่นมาเรียบร้อยนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะทุกท่านเข้า09และคู่ต๊ด29นะคะทุกท่าน2 มกราคม 2568 นะคะ งวดนี้เด่นมาแล้วนะคะแอดกัปตันเด่นมา2ตัวบนตรงนะคะทุกท่านไม่ต้องกลับนะคะก็17 มกราคม 2568 นะคะแอดกัปตันเด่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็ เขียนให้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็มีมาให้เห็นนะคะเด่นบนแอดกัปตันนะคะ17 มกราคม 2568 นะคะทุกท่าน85 86 89 81นะคะ95 96 99 91นะคะ05 06 09 01 25 26 29 21นะคะทุกท่านก็ เป็นข้อมูลแนวทางที่เข้าดีนะคะ ส่วนแอดกัปตันเด่นงวดที่แล้ว9และ8มา9นะคะงวดนี้เด่น0และ1นะคะ แอดก็ได้กลมให้เรียบร้อยไปแล้วที่0นะคะทุกท่าน เด่น0ก็05 06 09 01นะคะติด0เอาไว้นะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่านเพราะว่าแอดกัปตันก็เด่นมาบนนะคะเด่นบนนะคะ0และ1นะคะงวดนี้นะคะก็เอาที่0ไปเลยนะคะทุกท่านก็จับให้เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลของ ท่านนี้กันนะคะทุกท่าน ของ แอดชวโรจน์นะคะทุกท่านชุดเต็มล่างนะคะ ชุดเต็มล่างนะคะทุกท่านแอดชวโรจน์นะคะรอตัดนะคะ31 41 51 61 71 30 40 50 60 70นะคะ ข้อมูลล่างของแอดชวโรจน์นะคะชุดเต็มนะคะทุกท่าน17 มกราคม 2568 นะคะ ก็เด่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน มาดูของแอดมังกรเลไลนะคะทุกท่าน สูตรนี้เข้าดีนะคะงวดที่แล้วเด่น9นะคะ มา9บนข้อมูลบนนะคะมังกรเลไลเด่นบนนะคะทุกท่าน งวดที่แล้วเด่น9นะคะงวดนี้เด่น6นะคะทุกท่าน6ตัวเดียวนะคะ ก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกท่านเข้าดีนะคะสูตรนี้นะคะมีหลายสูตรนะคะแต่สูตรนี้เข้าดีกว่าเพื่อนนะคะทุกท่าน แอดมังกรเลไลเด่นบนนะคะทุกท่าน ก็6เด่น6บนนะคะงวดนี้สำหรับสูตรนี้นะคะทุกท่าน มาตามต่อแอดยอดเฮงนะคะแอดยอดเฮงเด่นมาแล้วส่วนมากจะเป็นข้อมูลบนนะคะ ยอดเฮงนะคะเด่นวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 เด่น110 หน่วยนะคะบนนะคะ291 มา1ตัวนะคะ291 มา1ตัวนะคะทุกท่าน ก็ตามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับยายผานะคะ ยายผาก็เด่นมาเรียบร้อยนะคะข้อมูลบน มาได้นะคะทุกท่าน ยายผาเลขคำนวณเด่น9นะคะลงมาแล้วตั้งแต่วันที่4นะคะ 17 มกราคม 2568 แอดยายผาเด่นตัวเดียว9นะคะทุกท่าน ก็เรียบร้อยนะคะเลขงวดนี้ไม่ไปไกลนะคะทุกท่านก็ มาดูสำหรับ ใบคำชะโนดนะคะ แอดก็ลงให้งวดที่แล้วนะคะทุกท่าน 17 มกราคม 2568 นะคะเด่น1และ6 1565 นะคะ 17 18 67 68 นะคะสำหรับใบเรียงเบอร์นะคะของอาปฏิทินคำชะโนดนะคะทุกท่าน เรียบร้อยนะคะตามให้แล้วนะคะทุกท่าน สำหรับงวดที่แล้วก็เข้า51นะคะ เข้า51ล่างนะคะทุกท่าน ของวันที่2นะคะเข้ามาแล้ว51ล่างนะคะ สำหรับใบเรียงเบอร์คำชะโนดนะคะทุกท่าน ของอาจารย์นัทก็มาแล้วนะคะอาจารย์นัทนะคะทุกท่าน สำหรับหลัก3เด่น3นะคะ17 มกราคม 2568 นะคะเด่น3 32 34 39 13 83 73นะคะสำหรับอีกชุดหนึ่งก็เด่น0นะคะ02 05 06 08 80 90 70นะคะขออภัยด้วยสำหรับแนวทางของอาจารย์นัทนะคะทุกท่าน ก็ลงให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเลขแม่น้ำหนึ่งชุดนี้นะคะแอดลงให้ไปแล้วนะคะทุกท่าน ข้าวนะคะ863นะคะ เข้าอีกงวดที่แล้วก็209นะคะทุกท่านของแม่น้ำหนึ่งนะคะของแท้นะคะทุกท่าน ก็งวดนี้ก็เด่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เด่นมาให้เรียบร้อยแล้วแอดลงให้แล้วเมื่อวานนะคะทุกท่าน ก็อย่าลืมนะคะเซฟไว้นะคะในนี้นะคะเลขของรางวัลที่1อยู่ในนี้นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ